เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งรองเจ้าคณะภาคแปด ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสาม วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งพระศรีวชิราภรณ์ เกรียงไกร กิติเมธี เปรียญธรรมเก้าประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิต ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ปริญญาดุษฎีบัณฑิต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะภาคแปด และพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายอดีตเจ้าวาดและบูรพาจารย์วัดยานนาวา
ธรรมะธัมโมเวหารองเจ้าพระพุทธ
โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานในพิธี พลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ พร้อมกันนี้ พระธรรมวชิรโมลี เจ้าวาดวัดยานนาวา พระธรรมวชิรมุนี เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระเถระ คุณปนศเสนีวงศ์ณอยุธยา นายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา คุณสุจัญญาภาภักพนิชกุล คุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ ศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี ถวายมุทิตาสักการะโดยพร้อมเพรียง ทั้งนี้ในพิธีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ ประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์เป็นผู้อ่านพระบัญชาแต่งตั้งรองเจ้าคณะภาคแปด จากนั้นเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานมอบตราตั้ง พร้อมกันนี้นายปนศเสนีวงศ์ณอยุธยา
สอง วิทยาฐานะนักธรรมเอก
นายกสมาคมส่งเสริมความเจริญของพระพุทธศาสนา
พุทธธรรมบัณฑิต วัดร่มเจริญ
ไวยาวัจกรวัดยานนาวา อ่านตราตั้งเลขานุการรองเจ้าคณะภาคแปด โดยภายในงานเจ้าประคุณสมเด็จยังได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถา แสดงมุทิตาจิตแก่พระศรีวชิราภรณ์ พร้อมร่วมถ่ายภาพเนื่องในโอกาสสำคัญนี้ พระศรีวชิราภรณ์เกรียงไกรกิติเมธี เป็นสามเณรนาคหลวงเพชรเม็ดเอกในวงการพระศาสนา จบการศึกษาชั้นสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรม ปัจจุบันเป็นรองเจ้าคณะภาคแปด เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา เลขานุการวัดยานนาวา ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริติธรรมพรหมวชิรญาณ ทั้งยังเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV วัดยานนาวาด้วย
วันตรายโย สุขีทีขายุโก